โครงการนี้เป็นโครงการของ ยู เอ็น นะคะ ยู เอ็น Women ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาท่านทรงเป็นองค์ทูตสันถวไมตรีนะคะ แล้วเราได้เห็นโครงการอันนี้ ก็เลยขออาสาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งช่วยโครงการในด้านการต่อสู้ป้องกันตัวหรือการเอาตัวรอด ก่อนที่จะสอนวิชาการต่อสู้ป้องกันตัว เราต้องบรรยายให้เขารู้รู้จักมูลเหตุ รู้จัก ภัยมาจากไหน แล้วก็รู้จักการระวังป้องกันเป็นการบรรยายก่อน แล้วค่อยมาฝึกการปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือการฝึกการต่อสู้ ถ้าเราจะไปเจอคนร้ายเราจะทำยังไงให้ เราหลุดรอดไปได้ หรือเราจะเจรจายังไงให้เขา ลดความรุนแรงลง แล้วค่อย หาทางหลบหนี คนทุกคนบางทีเขาไม่มีโอกาสที่จะมาเรียน เพราะว่ามันจะต้องเสียค่าใช้จ่าย นะคะ แล้วเขาก็จะคิดว่าไอ้การฝึกฝนจนเก่งเนี่ยมันใช้เวลานานค่าใช้จ่ายก็สูง นี่เราก็เลยเปิดโอกาสให้เขามาทำความเข้าใจว่าการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเรียนอย่างนี้อย่างเดียว ให้เขารู้รู้จักหลักการในการระวังตัว เราทำได้ทันที นะคะ ทำได้เดี๋ยวนี้ ทุกคนที่ ได้ความรู้จากเราอะนะคะ ก็สามารถทำได้ทันที เช่นไปบอกคนอื่น เตือนคนอื่น ให้ระวังตัว เห็นข่าวสารก็ช่วยกันแชร์ มันไม่ได้ยากเลย การทำความดีนะคะ ทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ